โอ้ oh. อาหารการกินต้องดูแลหน่อยนะลุงเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงมากเลย L D L อีกผมก็พยายามอยู่แล้วครับหมอแต่ช่วงเนี้มีแต่คนมาแก้บนด้วยไข่อย่างเดียวเลยเมื่อวานก็เจออีกลายถูกลอตเตอรี่มาแก้บนไปพันฟองอีกเจ้าสองพันฟองตั้งแต่ลอตเตอรี่พัดมันกลับมาเนี่ยแม่งไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยอะน้ำตาลในเลือดก็สูงด้วยนะคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทําไมเขาชอบถวายแต่น้ําแดงไม่รู้ใครเป็นคนร้เริ่มวะ่ะหวานจะตายหาเต็มไปด้วยคาร์บูไฮเดตเชิงเดียวหมอได้ยินมาว่ามันเริ่มมาจากการถวายเลือดมันก็แค่สีแดงเหมือนกันครับมันไม่ได้มีเฮโมโกลบินสักหน่อยหมอก็รู้ <c oughs> ดูจากฟิล์มเอ็กซเลย์แล้วปอดก็น่าเป็นห่วงคะ่ะสรุปง,ง่ายๆเลยนะคะ เลิกค่ะพ่อปูลงบุรีอ่ะโอ้ยหมอผมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับผมไม่เคยสูบบุหรี่เลยครับไอ้ชัดมึงจะบ้าเลยจุดทูบร้อยแปดดอกอะ่ะทั่วโลกกำลังร้อนชาบ้านจากการเผาไหม้มึงดูเลยนางขวักมึงจะตายหาาา่าหมดแล้วเจติกาเจติกาทำใจดีดีไนนะกกว้นะเบริกเบริกนานขวักดาคุณงาวันนก,กวาดา ทำไมเนี่ยถูดรวกหมดแล้วเรื่องนี้หมอขอเีเรียนนิดนึงนะคะการนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นสาเหตุของทุกโรคถึงคุณลงใจอายุหลายร้อยปีแล้วโครโมนก็ยังจำเป็นนะคะผมก็อยากนอนเหมือนกันครับหมอโอ้แปดสิบรอบก็พอไม่ต้องถึงร้อยหรอกกูรด,ดให้เอากูดไปควางอีกมึเกงเของมึงอยู่แล้ว มึงเ็ยันมือเลยสอบเคมไีได้ที่ถูกมึงเองกูไม่เกี่ยวอะไรเลยกูไม่ได้โดนบันดาลหาอะไรสักหน่อยกูเกิดก่อนตรา,าดทาุอีกเทโลเรียมบิ๊กบัตชกูไม่รู้จักกูรู้จักแต่ทาานดินน้ำลมไฟโอเคถ้ากลางคืนโอทีหนักมากเหมอว่าลองงีบช่วงกลางวันดีไหมคะโฟกัสที่ลมหายใจทำใจให้สบายสบายปล่อยวางทุกอย่างทิ้งไปก่อนหายใจเข้าออ ข้าว <How? S 2> โอ๊ยขอบคุณมาลำสวยมากแต่ปีเนี้ดูโชว์นี้มาสองรอยกว่ารอบแล้วเบิร์ดเอาแล้วโอ๊ยดูแล้วมันดังจุดแล้วสวายจ้หัวหมูหัวหมูอ่ะขอเป็นอาหารคีมาเลยไหมหมอบอกกูคเลเตอรงลงสูงต้องลดไขมันอิ่มตัวมาลายแล้วมาลายมันเป็นสัตว์แอฟริกากูาไม่เคยคิดัดจะได้เลย โอ้ยไอ้ี่ีันก็จุดจังเลยเออมันนาได้คนอื่นแต่มันไล่อยู่กับผมผมไม่ได้อยากสักศิษย์หรอกจะสักสีมันกามคกมีศักสีแล้วต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะจะได้สักศิษย์ไปนานๆ <c oughs> ช่วงนี้หมอว่าลุงเพาเพางานลงหน่อยเนาะ แอดมิดส,สักสองคืนนะคะขอบคุณมากครับหมอค่ะติดต่อพยาบาลหน้าๆได้เลยค่ะเอา้าแม่นางไปทำอะไรมาคะเนี่ยซัดกับโรสลอยมาตัวเต็กสิ่งพิเศษกันชนหนึ่งเดียวสองล้านลูกช้างกุนหนึ่งเงินอะรถชนเหรอทะเบียนอะไรอะ ตัวนี้ก็มึมง่ายไม่เลิกเลย